ที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้ ทุกข์ของผู้หญิง ที่เกิดมาเป็นเพศหญิงเนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็เลยเห็นโทษเห็นภัยของทุกข์ มากกว่าผู้ชาย เนาะ แต่สมัยพุทธกาลนี้เราจะเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยบรรลุธรรมน้อยไม่ใช่ ผู้หญิงเนี่ยบรรลุธรรมเป็นเข้าถึงอรหัตผลนี่มากมายมาก เนาะ ตัวด้วยเหตุด้วยว่าผู้ชายเป็นคน เขียนพระไตรปิฎกหรือ <laughs> ทำสังคายนาไม่มีผู้หญิงสักครั้งก็เลยเขียนแต่เรื่องของผู้ชาย ของผู้หญิงให้มีน้อยมากเรื่องของภิกษุณีเนาะ หรือจะเป็นสาเหตุไหนก็ไม่รู้ได้แต่ด้วยการคิดของหลวงตาว่าอาจจะเป็นด้วยสาเหตุที่ว่าผู้ชายเราจะเน้นไปทาง ภิกษุมากกว่า นะ อะไรก็แล้วแต่ถ้าจำนวนผู้หญิงเข้าไปปฏิบัติมากผู้หญิงก็ต้องมีโอกาสมากกว่าผู้ชาย มีหลายคน อาจจะคิดว่า ถ้ากูเป็นผู้ชายเนี่ยกูบวชคงจะดีที่จริงผู้หญิงบวช อานิสงส์เท่ากัน อานิสงส์เท่ากันเพราะกิเลสตัวเดียวกัน ธรรมะอันเดียวกัน ไม่ได้แบ่งแยก ทางสมมุติเราอาจจะต่างกัน แต่ถ้าถึงวิมุตติแล้วไม่ต่างกันจะรู้เลยว่าไม่มีเพศเห็นไหม เพราะธรรมะเป็นอย่างนั้นจริงๆ